คุณ
เฮาจะเงือกใช้งานอีหลีได้เฮาเฮาเว้าอีได้เฮาเฮาล้นแล้ว
ป้าน้องหมาคือจ้อยแท้ หมาผู้ใดนี่
เออเฮาล้นแล้ว
หมาตัวนี้หรือเปล่าที่ขโมยกินกับข้าวในอ่ะ
อืม
แม่นบอก
ไม่ใช่
เดี๋ยวมีกับข้าวให้มังอ่ะให้ให้ให้น้องหมาด้วยนะ
เพิ่มเพื่อนเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาข้าวให้หมาก่อนไหมเรื่องอื่นไว้ทีหลัง เอาข้าวให้น้องหมาก่อนเออดีนะที่พกมาเนี่ยโอ้โอ้กุญแจเราไว้ไหนเนี่ยโอ้อยู่ในตัว มาเร็วเร็วเร็ว
บ่เห็นเลย
มามามาเอาข้าวให้หมาก่อน
ก็บ่ได้เอาไว้แล้วเนาะเราบอกว่าเราจะไปเบิ่งควายแล้วเราก็จะออกไปหาประมาณเที่ยงสบายดีนะคะพี่น้องกินข้าวเฮาหิวข้าวแล้วเน้นกับนาดาพายค่ะ
มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มาเร็วเร็วเร็วมากินข้าวกินน้ำนี่
มานอนอยู่นะ
อาหารน้องหมานี่
เอาไปกินอะไรให้กินข้าว
เทให้เรียบร้อยแล้วนะ กินไม่กินแล้วแต่
เอา
เมี่ยงเหรอ
ส้มตำ ทำจานหนึ่งผู้ชายเขาไม่ได้มักตำหุ่งตำหอยดอกตำมะมอยดอก
เขาบ่มักตำหงก็
อืมครับครับครับ
ตำหอย มาอ่ะกิน
เดี๋ยวเอาเล่นกูเทศลงกันลงยัน
ฮะอีหยังเทร่วมกัน
กูเทศไปแล้วคนมากินต่อไป
เอา เอาเทร่วมกันแล้วแบ่งเอาแบ่งเอา
ก็แบ่งเอาอะไรอืม
เดี๋ยวกินข้าวน้ำกัน
อืมเออเด้อ
เขาไม่ได้มักตำมะหุ่งได้ผู้ชายนะเขาไม่ได้มัก
แมน คือเอาได้
ตำมะหุ่งมาหอยได้ตำมะมอยเขามักอยู่
เอ้ย
อืมแมนงานตะนู
ทานแล้ว
จะรู้บ่ได้มาเนาะ
โอ้
หิวมักตำมะหุ่ง
เอามือถือลงเลย
อืมเจมานี่แล้ว
อ่ะหมามากินแล้วนะอาหารหมา
แล้วมากินไหมมากินกับแม่แม่นี่เร็ว
เอานี่ถุงใส่อันนี้เอาพักเอาพักใส่นี่พักลวกอะไรใช่ไหมเนี่ย
แมน
เอาพักใส่นั้นเราจะได้ถุง
จิกินหรือเปล่า
เอาจะได้ถุงใส่เปลือก
เออเจ้าที่เจ้าทางอยากกินนำเอามาเลือกกินเองพร้อมๆแล้วนี่ก็ได้
ความมาก่อน
ถ่ายยังลง
โอ้ยแซ่บอยู่ได้
ให้เขาจะได้
เฮ้ยเขาบอกกินข้าวกินโลกกินข้าวไปแพ้อะไรกินข้าวแพ้ก็กินได้
แซ่บได้ตำหู เจ้าลดหุ่นตีเอ้ย
มาเด้อจ้าวะ
ธรรมดา
เป็นมา
อันเดอร์
เจ้าวะเจ้าวะ
เชียว่าเด้อละกอง
อันเด้อกินข้าวเด้อจ้า
กองมันนี้ไหมกอง
ให้พอกัน
ตำหุงยังว่าบ่แซ่บใจนะ
เอาผัวเจ้าเดี๋ยวสายเราคือบ่ลงมากินข้าว
เขากินน้ำมูน้ำพวกเขา
นั่นแหละเออ
กินยังอะกูกูก็เป็นบาคือมึงละ
อ้าว
อืม
โอ้ยเฮาแซ่บตำหุ่งอยู่
แซ่บบ่
แซ่บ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 
เป็นเด็กทุกเก่าที่การรถ
แต่ตัวเขาเข้าไง
อืม
แต่เพียงดอก
เอาเขาว่าพ่อมี
ประมาณ
เฮาหิวข้าว
เฮ้ยอย่าพาให้ยากระตาได้
อืม
พ่ออย่าบอกอาหารเดี๋ยวพ่อก็มาตักเอา
เอา เอาเมื่ออับโต๊ะทนายแม่โต๊ะพูละละกึ่ง
โอ้ยคำมีแต่พักมาไปกูไปฝรั่งทั้งลายนะ
ก็เขาได้
น้องเฮาจะยกให้
ต้องว่าไง
มีมาเกินนะ
เกิดเกิดเลย
เลยพ่ออีแปว
ที่นี่ห้องนี่
อีแปลมึง ป้าปะน้องนั่งพับเพียบประสัน
มามามา
นั่งแต่ก็เลยนะฮะ
นั่งใดก็ได้เหรอบ่ยากเหรอ
นั่นได้แล้วอืม
เพราะว่าเขาเอามือนี้เขาไปเป็นเด็กเล่นเพราะไอ้แม่นะ
แซ่บหมดเลย
อืมแม่เขามาให้ยัง
แต่เขาหนีมากินเบียร์มื้อนี้ก็เลยแบบยาวเลยอะนะแบบ
แซ่บแบบส้มตำ อันนี้มานะ
ขอนั่งตรงนี้ได้ไหม
แล้วเขามาให้ยังแม่จังนะ
ตั้งแต่ก็ได้ก็
ฮะ
ฮะ
เขามาให้ยัง
โทรมาว่าไปเราให้คนมาเบิ่งควายควายควายดอนกันเทิกที่เราสิขายหั่นเด้บอกเพราะว่าน้องเฮามันไป
พี่จะพาตกมาด้านเพื่อ
ยาก
ขี่รถไปไปชนรักเสาไฟฟ้าแล้วล่มอันนี้แล้วมันต้องเอาเงินไปใช้หนี้เขา
มักเสียงว่ะ นี่เด้อใครจะกินปรุงกันนะอายกินได้กินหลายๆมี
อืม
อ้าวซื้อมาแต่ใดนี่คนที่หะ
ปรุง
อืม
ซื้อมาแต่ไหนนะ
ร้านเขา
ก็
สั่ง
แซ่บเลยตำบักหุ่งเนี่ยค่ะ
บ่มีหน้าร้าน
ไม่มีหน้าร้านด้วย สั่งเน็ตเอา
ในเด้อถ้วยเด้อเด้อประเดะ
โอ้แล้ว
ก็ถ้วยปรุง
อืมแซ่บเลย
มันบ่มีแล้วในนงเอามาเมื่อเลยบ่ถ้วยจาน
อืม
ต้องเกลียดบอกจะกลัวใส่เออบ่ต้องเกลียดน้ำแตกนี่หรอก
นี่นี่นี่เรานี่ อันนี้ออกเนี่ยบ้าละ
พี่กินข้าวกับเขาไหม
อย่าได้รังเกียจปานิเปลอะไร
ว่ารังเกียจตอนนั้นก็อยากแต่ตอนกินข้าวใครห้ามรังเกียจเรื่องเขากินแซ่บตอนนี้
กินไหมคนนี้ที่กินกับเขา นั่นนะมีไข่ด้วยนะนะมีปูด้วยนะ
ห้ามแล้วเฮา
ไปเปลไปว่า
คือใจจะคุยกันก็อยากแต่เฮาแซ่บตอนนี้ฮะ
ไม่กินเหรอ
แซ่บแซ่บแซ่บกิน
เออ
ไม่เลย
แซ่บกินแล้วเหรอ
อืมใครจะรังเกียจหยังก็ได้แต่ตอนนี้เขากินข้าวเขาแซ่บอืม
ไปไปตกได้น้ำแข็งไปเอาแก้วตักไปผลวะ
แซ่บกินเลย
เรียกเยอะปะ
เฮ้ยฮะตัวจะฮะ
โอ้พอดี
เรียกเยอะ
เราตัวละแป๊ว
อืม พอดี
ไม่ได้
น้อย
เออ
พ่ออยู่อาหารในลงไปเที่ยวร่วมกัน
อืม
อืมแซ่บเอาให้ลูกค้ามาให้กินเขาแซ่บ
อืม
ดูป้านองเป็นตัวอย่างนะคะ
เลอะ
อืม
ผู้ใด
ป่า
ไม่เอาค่ะ
มาได้ โอ้ยเขาเจ้าสูบยาเอาไอ
กินแบบนี้แซ่บนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวนะทุกท่าน
มานะมากินน้ำกัน
ไอไม่ใส่
อันนี้ทีมงานผู้หญิงนะทุกท่านกินข้าว
มาต้องหรอ ค่ะ
แปลวจะเฮ็ดหยัง
มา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 สองคน
กินไปนุ่งน้ำนัวเขาน้ำนัว
ด่วนด่วน
ยาบ่อิ่มเด้อ
ของใครเนี่ยของแม่ฮะโบกูบริขายเออ
เอา
อ่าแซ่บขนาดเลยนะ
ของกูมึงจะเอาวะ
ปานคนตายอึดตายอยากนะเฮานะ
กูบริขายไงล่ะ
ถ้าอาตุได้กินแบบนี้ตลอดนะ
ๆอันนี้ ท่านทีมงาน
อาตุแซ่บ
อันนี้อันนี้จะเป็นอันกลุ่มผู้หญิง
นิ่งค่ะ
กลุ่มผู้หญิงนะจะไม่ใช่กระเทยนะ
ยัง ฮะ
หมา
มาเอาเอาปลาไป
โอ้ ยลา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 
มีแต่แนว
วิ่งตาม
อย่าไปหนีจากมัน
เอามากินซะ
เออให้มันกินสา
บ่แม่นเรื่องตอนเล่นๆนะเนี่ยมันเอาไปอีหลี
อย่ามากินข้าว
ให้มันกินสา อาหารเม็ดแท้ให้มันมากินเด้
มันเอาไปอีหลีได้อหัน
แซ่บบอ
อยากอยู่
นี่กินคำใหญ่แล้วเด้อผู้สาวบ่มักเด้อเจ้าเด้อ
แอม
โอ้ย
คำซ้ำคำปั้นนี่คำบ่เลี้ยงเจ้าเด้อ
เออเบิ่งเป็ดเป็นตัวอย่างเลยเวลากิน
บ่มีไก่บ่
หึ
บ่มีไก่บ่
อะไร มันมีไก่มีแต่หมาไอ้
มาคือเอาปลาไป
พวนหมามันก็แล่นหนี้แล้ว
โอ้ยเอาตูแซ่บ
มันมันสิเอาไปอยู่แต่มันห้อนมันเอาไปบ่ได้
เออ
เด็ก
มันกิน
แซ่บเลยสองคนนี่
เออกินน้ำกันจะยกจะยกกินน้ำกัน
อ่ะ
ไป
ไม่กินข้าวเหรอลูกมา
ไปนะ
มามา
เอาเลยสี่สี่
ยังไม่หนูบอกโอ้ทีมงานกำลังกินข้าว
แล้วปิ่งปลาเข้มแก้ม
แซ่บบ่
กินกัน
หลายมุม
แซ่บหลายบ่
กินเสร็จ
แซ่บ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 ขนาดเลย
ฮะกินข้าว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ขี่ตือเนี่ยปะปันตะเจียไว้เอ้ยเพิ่มยับเปิ้ยับจูตัวไหน
กินข้าวเด้อบุได้ผู้ใดเอิ้นผู้ใดก่อนกินก้อนได้นี่เอิ้นแล้วผู้ใดมาน้ำก้นกระยายเด้อแต่สิขอกินก้อน
เอ้า นี่เลยเฮ้ย
มาเด้อมากินข้าวเด้อ
มันจะกินก่อนเด้อ
นายจะได้มากาคินาย
หากระเต้าปลาน่ะ
เจียเลย
จิหนูไม่กินข้าวเหรอ
เอออาตูจะ
มันเอาปลาซิว
เจีย
กินแซ่บเด้
ไป
นาย
อ
เอาว่า
อืม
อ๋อเออใช่ใช่
ผงสุรสอาตูอาเดือผงนัวอาตูนี่ก็แซ่บขนาดเด้อดีเด้
เอาแมน
เจี
อเด้อ
นี้เลย
ยเจียเจีย
บัดเล่นก็จะได้เล่น
อืมตู้มือนี่คือคักคือคลื่นขนาดเลย
แซ่บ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 ตอนนี้ขอเวลานอกนะคะ
ก็
ขอเวลาไม่พูดอะไรนะคะหนูแปวหนูแปวพอกินข้าวก่อนแซ่บมากเลยค่ะ
ปลาขอไม่พูดพอกัน
ขนาดเขาไม่พูดให้กี่ได้
เออ
มึงอย่าบาอะไรแปลว
ขนาดไม่พูดนะเนี่ย
มึงจะสหาวอะไร
ขนาดไม่พูดใช่ไหมคุณแปวขออนุญาตนะคะ
ขอไม่พูด
ตอนนี้ใครอยากพูดอะไรก็พูดไปนะแปวขอกินข้าวก่อนนะคะ
ไปทำละ
เบิ่งเอาเรื่องว่าบ่เว้าว่าซั่น
แปลวเอาอยู่มาพักไง
เดี๋ยวเอามาแล้วตั้งหลายแบบนี้แซ่
แต่ว่ารู้สึกว่าบ่ได้เห็นเลย
เนี่ยเสียงมันก็เสียงดังเห็นปะเสียงดังเปิดมาเมียฝรั่งก็เจอกันเขาบอก
บขนาดนี้ แม่ฝรั่งลูกนางเดี๋ยวจะตามไปติดๆนะคะ
กูจะถาม
ยับมากมันฮ้อนได้นั่นน่ะ
เขามีความสุขแต่ว่าอยู่มักเสือกเรื่อง
โอ้ปิ้งปลาดุกหน้าเนาะเขาท่า
บ้านนั่นนะ
ถามซื้อ
มักถาม
เขาท่า
มักอยู่หู
เห็นปะ
เลยหน้าให้โตดี
เอาไป มาดูมา
เอาไว้ด้วย
เราจะเอาเขาพูดมาใส่อีกใส่อีกใส่อีกเลยแซ่บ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 
ไอ้อืมสวยไหมเอาอยู่บัตรอย
นี่แหละเขาบอกว่าสูตรอีซี่แล้วกินข้าวอร่อยอย่างเงี้ย
นี่เด็กของกู
มันนายไม่สอนมานะ
อืมน่าจะมีมั้งไอ้มีบ่วงแล้ว
บ่มี บ่มี
มานั่งเนี่ยให้เขานั่งผมก็ได้
อันไหนอะ
เอามานั่งเดี๋ยวนี้เอา
อันนี้
ยายยังบ่มาฮะยายยังมีลงมีมี
โอ้เอาบัวมาอีกบ่เนี่ย
เอา
อะไร
บ่เห็นเงียบบ่นี่
กินได้
เออ
แล้วมาเช้าหนูว่าหยุด
ปลาก็ยิบหากันไปเอา
มาบอก
ไปอยู่เฮือนกัน
มื้อนี้ได้กินปิ้งปลาพี่น้องเอ้ยปลาธรรมชาติ
แน่มาในได้อแพนอยู่ใส่
เมื่อเราอยู่คนนี้ ปิ้งมันมากินแล้วบัดนี้
ปลามันขนาด
ปลาเพิ่งพูดภาษาอืม
มันมาหรือเปล่า
อืมปลาเค็งมันจะกินปลาเค็งนี่
กูบ่หัวไผกูหัวมึงเลยแหละ
ครับครับครับฮะ
โอ้ไป
อีแบว
เฮากินแซ่บกูหมดนะ
จังหวะกินข้าวก็เงียบคืออาย
มึงเกินเนาะ
เฮาเกินนะบ่บ่บ่เต็มนะเฮาตะกี้เฮาเสพหลายแต่ซุมื้อนี้เฮาเศร้าเสพบ่
มันมาเต็มเลย
เศร้าเสพบ่100%แต่แบบว่าเฮาไปเสพโออิชิใส่น้ำเฮาก็เลยเป็นแบบนี้
ดีขึ้น
กูใช้ไปอยู่กับไอ้ายกู
หืม
มึงไปอยู่กับไอ้ายกูบอก
วิศวะเนาะ
ตู้บ่อาตู้อยู่แบบนี้อาตู้สบายใจแล้ว
เลย อยู่กับวิศวะ
นึกว่าบ่ได้ฮู้โตฮู้โตอยู่เลย
ไปวะไม่มีพายุอยู่เฮือนทางกูสร้างเอาไว้มึงไปอยู่เลย
อาตู้สบายใจแบบนี้อาตู้มักแบบนี้อาตู้ม่วนอาตู้มีความสุขของอาตู้นะ
เนาะ ไปอยู่กับไอ้ายกูฮะ
อยู่ได้เพื่อนละสร้างไว้
หืม
อยู่อายแล้ว
เฮาก็มีเฮือนคือกันถึงเฮาเป็นแบบนี้ก็ได้
เอ้ยมึงให้ไปอยู่กับไอ้ายกู มึงกับไอ้ายกูพ่อกัน
แม่นบ่
อืม
อาตู้มักมีหมู่เว้าอยู่นะ
เออ มึงเอามาคืนรถ
อืม
ไปอยู่บ่
เอามาคืน
มึงเว้าหมดคืนแล้วไป
ให้เรามาอยู่นะเฮาเนี่ยเพราะว่าเฮาเฮามักไปเลาะทุกที่ทุกแดนแต่ว่าเฮามักเลาะอยู่ในสถานที่แบบว่า
นะ
ในพื้นที่ของเฮานะ
อืม
เกินอีหลีไปเอานี่ไปอยู่กับอายกูได้
เอา
หลายคนม่วน
เว้าคือมึงนี่แหละมืดมือ
มาลามละ
ฮะ
ว่าขนาดเฮายังบ่ได้สูบได้ดินเนาะ
ไปเย็ก
เฮ้ยมึงสู้จะมาคืนบ่
แล้วก็ตาแดงอยู่นี่เด้
เฮ้ย
อุ้ย
แต่ว่าเฮาเฮาเป็นโตลงน้ำเฮาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยแต่ว่าเฮาไปเบิ่งควายให้พ่อกับแม่เฮาเด้บัดนี้
เออ
เออตาเฮาก็เลยแดงหลายกว่าเฮาบิดมอเตอร์ไซค์ขนาดนั้นเฮาหิวข้าวเนาะ
มามาแต่แผน มันหมดก่อนนี่เหรอ
ไปแพนเบิ่งปลาคอยหน่อยเด้อ
อืม
มา
ปูก็มาจากนี่บ่
อืม
มันเยอะเลย
ปลาปลานิลบ่
หัวด้วย
อืมมันขัวเมื่อกี้ไง
อืมชอบเอา
ไปไป
เจ๋งกิน
กูบอกกินไม่หัวมันเลยปลามันมันจัง
อืม
เงียบก่อนนะ
แซ่บเนาะ
เงียบแล้วกินแซ่บเนาะ
ให้มันว่าวอะไรแบบมันมาว่าวก็เงียบเนาะดา
อืม
กินแล้วมึงจะเบาละ
เขาก็ว่าเขาก็เขาก็ว่าเขาก็เป็นบ้าเขาก็ว่าถ้าว่าเป็นบ้าเขาแค่หมักเหล้าซื่อๆของเรา
อืม อืม
เออแม่ความล่ะเออ
อยู่
เฮ้ย
จะมักว่าวใครว่าเป็นบ้า
มักเบาซื่อเนาะ
อืม
กระปิด
คนหมักเหล้ามันเกี่ยวอย่างกับคนเป็นบ้าเนาะ
มึงเปิดฮีเมื่อ
ขาดเลย
บ่เกี่ยวแล้วเหรอ
กี้นี้ตะแคกเห็นแล้วว่าคุยเราแข็งเด้อมึงเรากลับบ้านเด้อ
เออให้เราไปซักเบ้าแป๊บแป๊บแป๊บ
บ่ได้
อีเบา
แป๊บนะ
เปิดอยู่แต่
เปิดฮีอยู่หัน
ฮะ
อะมืดละ
เฮาแล้วมาเห็นอีดีฮะ
เอ้ยมึงเปิดฮีให้เราเบิ่ง
บ่แม่นยาแล้วนะ บุญตาแล้วได้ทีนี้ซ้ำสองนิ้วอะเอ
เอ้ย
มันบ้าอีหลีแปวนี่
อ
แม่มันเหี่ยววะ
อาตูเป็นแบบนี้อาตูฮีอาตูซ้ำสองนิ้วนี่เด้
มันบ่ได้เหี่ยวตะแคกย่างมาตะแคกย่างมาแบบเปิดฮีให้เราเบิ่ง
อ
แม่มันน่ะ
โอ้ย
เปิดกู
นี่มันกับสองนิ้วมันใหญ่หรือมันน้อย
แปวตะแคกมามึงเป็นบ้าเปิดฮี
มันมันดีหรือมันบ่ดีบ่นี่
โอ้ยอย่าเว่าเรื่องนี้นะอย่าเว่าเรื่องนี้กินข้าวบ่ลง
เจ้า เฮาบ่จัก
เอ้ยไปอีก
อย่าเว้าเจ้าก็บ่ตายก็ย้อนหีนั่นแหละ
อีหลีกูบ่ได้ตัวมึงไหน ถามมันเบิ่ง
เปิดจังไง
โอ้ยอยากหัวได้บัดนี้
เปิดอยู่หันตะแคกไป
โอ้ ย
จุดยาสูบ
อันนี้
เฮาบ่จักว่าเรามาแต่เฮาก็เปิดเฮาเปิดให้เจ้าเบิ่ง
ไปแฮกมาแล้วงับมา
เปิดฮีกูเบิ่งมาตะแคกมันมาพอดี
เนี่ยเออจะละตะแคกมาพอดี
เออ
โอ้
แล้วก็มาสูบยา มา
ได้บุญละ
ฮะ
มาจุดยาสูบ
เปิดรถละ ค่อยค่อยก็สิเปิดอยู่
ตะบนนี่กี่เนาะ
เรานั่งอยู่ซีอยู่
ตะบนให้เขาได้น่ะเนาะเฮ้ย
เอาฮีเฮากันน้อยๆ
แป๊ว
เอ้
นึงเลยนะ
ว่ะ
ย
มึงเปิดฮีอะหยังตะแคกมา
ว้าย
จักแล้ว
สิได้เศร้าแล้วกินข้าวนะบ่
เปิดให้เจ้าเบิง
อ่า
มาใส่เด้อเฮ้ย
อีหลีเรียกว่าบนตัวมึงไหนทำมันหนาก็ไปเนาะ
เออเฮาเปิดตามภาษาเฮาได้เฮาบ่จักว่าเรามาตอนไหนเฮาบ่จักเฮาก็เปิดตามภาษาเฮาก็ยาแล้วเราบ่ได้เห็นข้างในฮะเนาะ
ก็โท
เออ
เนาะ
เฮาเห็นจากข้างนอก
ได้บุญละได้บุญละเปิดดิเออ
ได้บุญเนาะ
เออวาสนาหี
ละมา
เออ
อ๋อวาสนาหีบารมีแผ่เฮาก็กำลังได้เปิดมีได้มีเหตุความสุขให้กันผู้ชาย
ก็ เฮ้ย อะ
เป็น
มีความ
บ่แม
ยังไงนั่น
สุข
นย่านเรากลับมา
จักไม่ดัง
หันไปทางนู้น
จังว่ามันมีมึง
เอ้ย
ย่านกันเลย
มาเอาเรื่องหีเห็นบ่สะดุดหีล่ะ
โอ้ย นี่บ้าฮีฮีเบิ่งฮีน้ำโทรศัพท์
เออ
อืม
เฮาก็อยากหัวคือกันแต่ว่า
โปอายวะ
เอาเอาเข้าไป
เฮาอยากหัวเขาเขาไปเห็นแล้วเขาย่างมาจากว่าที่เขาเปิดหีพอดีเนาะ
เออ
กูก็บอก
ขนาดเป็นพี่บ้า
เจอ
มึง
เลยค่ะ
กูก็บอกมึงว่าแปลมึงเปิดฮีเฮ็ดหยัง
บ่แม่นเอาเป็นพี่บ้าได้ไอ้แขกเราเป็นพี่บ้าเรายังมีวาสนาได้เบิ่งหีเขาเนาะ
ไป
คนธรรมดายังบ่มีเลยเนาะ
เออ
อันนี้หัวอย่างเดียวเด้อบ่สันทัด
หัวกันแล้วเรากินข้าวขนาดบอกว่ายังอย่าเพิ่งได้ขออนุญาตกินข้าวเลยนี่เด้อ
อืมว่าหยุดเว้าได้เพิ่น
ยังให้มาเว้าอยู่เนาะ
เออหยุดเว้าถ้าเว้าเมื่อกี้นี่
ให้ได้เพื่อเฮาบ่ได้กินข้าวเนาะให้สิเว้า
ทางนี้นัวเลยเหรอวะแม่นบ่
คืนเขาก็
นัวเลยเหรอวะบาดนี้
คืนเขาจะไปยังลงละ
เออ
แต่เป็ดตื่น
ไป
แม่นบ่
ฝืดนะ
อืม
ถ้าเรากินข้าวจะไปเบิ้งแม่นั่นแหละ
มันสิเมื่อจังไงเขากินข้าวแล้วกันเฮาเว้าหลายแล้วเขา
อืม จะจะหัวเด้
บ่ไหวละ
ยังเจ้ารำคาญเฮา
บ่ลำได้แล้วมึงก็มากูมือกลัวกูว่าว่าให้มึงมากูมือ
แม่นบ่
เออลำการอย่าง
สิรำคาญอย่างเจ้าไปนี่กะเงียบ
เงียบเลยมึงไป
เออ
มามาได้อยู่จะมาโซ่หีเด้อ
อันนี้เขาก็มาเขาเดินเล่นๆซื้อเขาเขาซื้อไอติมมาฝากซื้อ
เออ เจออายเอ้ย
เมื่อจะบอกไอเจมบอกว่า
อะไรอ่อนแฮเนาะที่หาคำหยาบคายเนี่ยมึงบ่หยาบได้เนาะ
มันก็ละลายเมื่อแต่ว่าป่านนี้เขากินเขาซื้อมา
อืมไม่เกี่ยวแล้ว
เมื่อกี้เอาแล้วเฮ้ย
แต่เฮ็ด
ได้หมด
ได้หมดแล้วเพราะว่ามันเป็นคำเรียก
ซื้ออยู่ร้านซีรีส์นี่เขาไปซื้อเบียร์
ของเราอยู่แล้ว
ท็อปเทนกินไม่อยู่ท็อปเทนกับแซงจานละเก้าบาทนึงนะ
หัวหัวเลยวะเลย
เอาให้เฮ็ดได้ได้ล่ะ ให้คนไอ้เว้าบ่เป็นคือเขาดอก
ซีเรียสในชีวิตเนาะไปเนาะ
โอ้จะไปแพ้ทำไมเนาะ
เราก็ฟังเขาซะส่วนใหญ่
แผนมาแล้วตะแบน
ผู้ลางคนใส่แว่นตากินกินข้าวก็มีเพื่อนยังอายผู้เรามาด่านะฮะเนาะผู้เดียวแหละโสดได้ฮะนะฮะ
บ่ได้อายใครเด้อ
อายที่ใส่แว่นนั้นที่กลัวสอนรามผู้ใดเลยนะ
หึ หิวบ่ บ่ได้ <laughs> ไอ้ใส่แว่น
เราเป็นคนโสดดีๆนะฮะ
ฮะ
เราไม่มีเมียได้เราเลี้ยงอะไรลูกสาวเรา
ยินดีบ่
เรื่องราวกันตะกี้นะมันมากกว่า
นั่นค่ะ
เฮ้ยเอาเอาหัวมันให้หมาดีกว่าวะ
เพลง
เอาสมัยตะกี้เราเราหล่อเด้
หัวเห่าเมื่อกี้
ได้
อ
กินแล้ว
เห็นว่าป้านงยังบอกว่าหล่อ
อิ่ม
เราล่อด้วยแหกเด้อ
ไอ้แขกเราหล่อเด้อ
เออ
เราเป็นนักร้องได้เลยผู้ใดเป็นมือกีตาร์
ค
พูด
น
นะ
ก็ได้
อืม
อืม
เห็นบาเสกโลโซเป็นมือกีตาร์ขาล็อกแบบนั้นเลยได้ไอ้แขกเราหล่ออีหลี
อือหือ มามาลูกมาใส่ละใส่หมาไอ้ไม่ไปใส่ละ
แขกนี่หล่อขนาดหล่อเมื่อบ้านนะหล่อเมหล่อกูมูหล่อหลายกู
โอ้ยมาเนี่ยอะ กินกินเออ อาหารเม็ดมันมากินนะ
ค่อยเห็นตอนค่อยไปเดินนอกเขายังแอบมักเราเลย
เอ อ
เจ้าค่อยเจ้าเลยแหละ
ตอนนี้ยังไม่สายนะคะ ตอนนี้ยังไม่สายค่ะ
ที่ แล้วค่อยไปเห็นงานแล้วเจ้าผู้ใดขนาดเป็นคนหน้าตาดีๆแล้วหล่อเขาก็ยังแอบมักเลยแสดงว่าหล่ออีหลี
เดี๋ยวนี้บ่มากบ่ เดี๋ยวนี้บ่มากบ่
ฮะ
เราเป็นบ้า
เดี๋ยวนี้บ่มากบ่
บ่
เราเป็นที่บ้าแล้ว
ถ้ามักควายดอนแล้วตอนนี้ฮันนะ
เออ มาคอยดอนแล้ว
ไอ้แพ้
บ่มักควายตู้แล้วบะ
ฮะ
มันซุกหรือเปล่าปลาน่ะ
ถึงเขาจะเป็นควายตู้ก็อยากจะเขาก็มักควายดอน
ผัวผัวเราบ่ท่านเท่า
ปอนัวหัวมวน
จะได้กินควายมาดามอ้วน
ฮะ
แทบไปเลย
กล้วยมาดำ
เจ้าตักมาให้คอยกินตั้งหลายบ้านน้อง
มาดามมาล่อม
มาดามไม่รอบนะอย่าเข้าใจ
จะว่าจะไปกินคอยจะไปกินเจ้าก้อยให้คอยกินผู้เดียวคนสุดท้าย
อืมเออ อืมอืมกำลังมวนคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
เขากินผู้เดียวอีหลีได้เนี่ยนะ
สวัสดีค่ะ
เป็นล่ามกล้วย
เอาเราตัก